ก็มาอยู่สำหรับเกมไม่ใช้เน็ตประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่รอคอยเกมไม่ใช้เน็ตอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ใครที่มองหาเกมแนว Pixel Art แล้วก็มองหาเกมแนวไม่กี่สเปคก็เล่นอยู่เนี่ย ก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Labyrinth Legend 2 นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นภาคต่อนะครับสำหรับเกม Labyrinth นะครับ Legend นะก็เป็นเกมภาคต่อจากภาคแรกนะครับ ที่เราเนี่ยจะได้ไปเล่นสานต่อเนื้อเรื่องจากภาคแรกนะครับเนาะตัวเกมไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นเกมแนว RPG ลง dungeon แนวสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะให้เราเนี่ยเล่นเป็นแบบลง dungeon ตะลุยมอน เก็บอาวุธเก็บรวบรวม item อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็นำมาอัปเกรดเพื่อตัวเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมจะเล่นเป็นระบบ Hack and Slash นะครับ ก็คือตีแล้วก็หลบบอสตีแล้วก็หลบการโจมตีของศัตรูด้วยนะครับภาพกราฟิกบนเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกออกแนว Pixel Art ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเป็นเกมที่น่าเล่นน่าสนุกมากๆนะแล้วก็บอสภายในเกมเนี่ยมีมากมายให้เราไปจัดการเลยทีเดียวนะชอบเล่นเกม PC ลงมือถือแล้วก็เป็นเกมแนววางแผนด้วยเนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Raifu War นะสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์ที่เราเนี่ยจะรับบทเป็นพลทหารแต่ละคนนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเล่นอยู่ 4 คนแล้วก็แบ่งฝั่งกันนะครับในการสู้รบเนาะที่เล่นนะครับของตัวเกมนี้ก็คือเขาเนี่ยจะทอยลูกเต๋าให้ แล้วก็เราเนี่ยจะเดินตามลูกเต๋านะครับเมื่อเราเนี่ยไปเจอคนหรือว่าไปเจอผู้เล่นต่างๆ เราเนี่ยสามารถทอยลูกเต๋ายิงคนได้ด้วยนะครับว่าจะกี่ damage หรือว่าตัวของฝั่งตั้งรับเนี่ยจะทอยลูกเต๋ากี่ damage ยิงไม่โดนนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยมันจะเป็นภาพกราฟิกออกแนวน่ารักน่ารักหน่อยนะครับเนาะมันจะเป็นภาพออกแนวอนิเมะแล้วก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว 2D เนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นกันได้เกมนี้มีทั้ง PC แล้วก็มือถือ แต่ว่าตัวของ PC นะครับจะมีราคาที่ถูกกว่ามือถือเนาะเกมนี้เป็นเกมเสียเงินด้วยนะ ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวขับเครื่องบินรบอยู่แล้วนะครับก็ห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Sky Gambler Air Supremacy 2 นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวขับเครื่องบินรบตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับเครื่องบินรบภายในตัวเกมค่อนข้างที่จะมีเยอะเหมือนกันเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเป็นภาคที่ 2 แล้วนั่นเองนะครับเนาะก็หลายคนก็น่าจะอยากเล่นนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีด่านต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันนะครับสามารถเล่นกับผู้เล่นหลายคนได้มากถึง 7v7 เลยนะครับก็คือแบ่งฝั่งกันเล่นได้หรือว่าเราเนี่ยจะเล่นทำตามภารกิจก็ได้เหมือนกันนะครับมีเครื่องบินให้เราเลือกเล่นมากถึง 18 กว่าลำเลยนะครับใครที่มองหาเกมเครื่องบินมาใหม่เล่นอยู่ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้ก็ได้แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมที่อยู่บน iOS เท่านั้นแล้วก็เป็นเกมที่เสียตังค์ด้วยนะสำหรับใครที่จะเล่นดูตังค์ตัวเองก่อนนะครับถึงจะไปโหลดเล่นกันได้นะครับผมครับหลังจากเกมเปิดให้บริการใน Apple Arcade ตอนนี้ก็เปิดให้บริการทั้ง2 store กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Varia Daylight นะครับสำหรับเกม Varia Daylight นะเป็นเกม PC ที่พอเรามามือถือกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบ RPG แนว Turn Based แล้วก็ผสมแนวผจญภัยเข้าไปด้วยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะเกมนี้นะครับจะอยู่ในปี 211 นะครับที่อยู่ในยุคสมัยของ Imperial Era นะครับเนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องไปผจญภัยในทวีปแห่งใหม่แล้วก็ในทวีปแห่งใหม่ก็จะมีพวกตัวละครต่างๆที่ไม่เคยเห็นแล้วก็มีให้เราเนี่ยไปเลือกสู้กันค่อนข้างเยอะนะครับตัวเกมจะมีการจัดทีมตัวละครแล้วก็มีการอัปเกรดตัวละครมีการสุ่มแล้วก็มีโหมดเนื้อเรื่องให้เราได้เล่นกันด้วยนะสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้แต่ว่าราคาเกมนี้ค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันนะครับใครที่จะเล่นเนี่ยก็พิจารณาก่อนได้นะครับเนาะเกมแนวยิงกันบ้างนะครับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวยิงแล้วก็มองหาเกมสเปคต่ำเล่นง่ายๆเกมนี้ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Giant Wanted นะฮะสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นทหารคนหนึ่งนะครับที่จะไปยิงพวกปีศาจต่างๆไม่ให้มาทำร้ายโลกมนุษย์ของเรานะครับก็จะมีพวกทั้ง Giant หรือว่าพวกปีศาจอื่นๆนะครับเป็นพล sniper นะครับที่จะยิงนะครับต้องยิงให้ปีศาจตัวนั้นตายให้ได้ในแต่ละด่านนะยิ่งตายเร็วเท่าไหร่ก็จะได้รับคะแนนที่สูงหรือว่าเรายิงที่หัวหรือว่าเรายิงที่อะไรต่างๆที่จะทำให้คะแนนที่สูงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตัวเกมนะครับยังมีการอัปเกรดตัวของอุปกรณ์หรือว่าปืนของเราด้วยนะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ เกมแนวเกมรถกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Drift Car X Racing นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวขับรถแข่งรถที่จะมีภาพมองมุมสูงนะครับยิ่งเราเนี่ยหาเลือกรถมาตัวโหดเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยมีความเร็วที่สูงมากๆซึ่งตัวเกมจะเน้นในการ drift นะครับเข้าโค้งต่างๆยิ่งเข้าโค้งได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำคะแนนได้เยอะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็โค้งในแต่ละด่านค่อนข้างจะมีความยากแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับแต่ละด่านเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ ค่อนข้างสวยนะครับมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับถ้าต้องการจะเล่นนะครับสามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมเกมที่มีชื่อว่า Summoner Hero นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เล่นเกี่ยวกับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นอัศวินนะครับที่จะปกป้องเมืองจากพวกเหล่าร้ายนะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้ก็คือเราเนี่ยสามารถจะทีมตัวละครแล้วก็ปล่อยให้ตัวเกมเนี่ยเล่นเองได้เหมือนกันนะครับเราเนี่ยสามารถเลือกตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนมาเล่นนะครับหรือว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนมาเป็นลูกทีมของเรานะครับตัวเกมจะมี quest ต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวแล้วก็ตัวเกมจะมีตัวละครต่างๆให้เราเลือกเล่นมากมายเหมือนกันนะครับแต่ละตัวละครก็จะมีการอัปเกรดเยอะขึ้นอยู่กับว่าเราจะอัปเกรดตัวไหนนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมยังมีระบบ PVP เล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกออกแนว 2D ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเกมนี้มีชื่อว่า Heaven Dust นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Survival หนีเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ที่จะอยู่ในสไตล์ยุค 90 นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะได้แรงบันดาลใจมาจากตัวของ Resident Evil เลยทีเดียวนะครับตัวเกมยังเป็นเกม PC ที่ port ลงมามือถือด้วยนะครับที่วางขายทั้งตัวของ PC แล้วก็ Nintendo Switch เลยทีเดียวแล้วก็ตัวเกมมีทั้งหมด 2 ภาคนะฮะตัวเกมไม่มีอะไรมากเลยแค่ดำเนินตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเราเล่นไปเยอะเท่าไหร่เราก็จะเจอศัตรูเยอะเพิ่มมากขึ้นนะครับขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะไปเจอตัวไหนเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอะไรต่างๆให้เราเลือกทำเนี่ยค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะลองเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเกมแนวเนื้อเรื่องกันบ้างแล้วก็เป็นเกมที่ port ออกมาจาก PC ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบก็คือสามารถไปเล่นเกมนี้ก็ได้อย่างเกมที่มีชื่อว่า Return to Monkey Island นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะพูดเรื่องราวที่ต่อจากภาค2นะครับที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคนคนหนึ่งที่ต้องเข้าไปอยู่ในฐานะผู้นำบนเกาะ Monkey Island นั่นเองนะครับแล้วก็ไปต่อสู้กับพวกเหล่าร้ายด้วยนะครับตัวเกมจะเป็นเกมในสไตล์ point and click นะครับก็คือการกดเดินไปนะครับแล้วก็จะไปเจอพวกเนื้อเรื่องต่างๆก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้จะอยู่ในรูปแบบ 2D สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Touhou นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสไตล์เกม PC มามือถือกันอีกแล้วนะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมผจญภัยผสมแนวแก้ไขปริศนาก็เรานี่จะได้รับบทเป็นเด็กสาวหนึ่งที่ออกไปผจญภัยในโลกอันกว้างใหญ่แล้วก็มีปริศนาให้เราแก้ไขด้วยนะครับเนาะแล้วเกมนี้นะครับจะมีความน่ารักมากๆของพวกกราฟิกนะครับมันจะเป็นแนวลายเส้นออกแนว 2D เลยแล้วก็มีปริศนาให้เราแก้ไขค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครอยากเล่นก็สามารถไปลองเล่นกันได้แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นั่นเองนะครับราคาก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันเนาะก็ สำหรับใครที่มีตังก็สามารถไปลองเล่นกันได้ หรือว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีหรือว่ารอเกมมันลดราคาก็สามารถรอกันได้นั่นเองนะ เกม ที่มีชื่อว่า Maximus 2 นะครับสำหรับเกม Maximus 2 เนี่ยจะเป็นเกมแนว roguelite บวกผสมแนว RPG ที่สวมบทบาทเป็นผู้กล้าที่จะไปสู้กับพวกปีศาจที่จะมา รุกรานเมือง ซึ่งภายในเกมนี้ครับจะสามารถเล่น multiplayer เล่นกับผู้เล่นได้มากถึง 4 คนเลยนะครับก็คือสามารถเชิญเพื่อนหรือว่าสามารถนำเพื่อนเนี่ยมาเล่นได้เลยนะครับเป็นเกมที่เล่นค่อนข้างที่จะสนุกอยู่เหมือนกัน ก็ภายในเกมนะครับจะเล่นผ่านด่านเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆจะมีการเก็บไอเทมต่างๆ ที่เราเนี่ยสามารถนำไปสู้กับพวก monster ต่างๆ ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ต้องบอกเลยว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แน่นอนเพราะว่าเป็นภาพที่ไม่ได้กินสเปคอะไรมากมาย ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมุมมองด้านข้างนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมมีชื่อว่า Stickman Kung Fu Master ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว RPG บวกผสมแนว roguelite เข้าไปด้วยแล้วก็เกมเนี่ยจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีจุดเด่นในเรื่องของการเก็บไอเทมแล้วก็นำมาใช้ skill ต่างๆ แล้วก็แต่ละไอเทมนี้ก็จะมี skill ต่างๆ ด้วย แล้วก็ในแต่ละ skill ก็จะมี mana ด้วยให้เราคำนวณกันว่าเราเนี่ยจะใช้ mana เท่าไหร่ แต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป อาวุธ แต่ละอันก็มีความสามารถแตกต่างกันไปก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเรียกใช้กันนะครับแล้วก็โหมดภายในเกมมีอยู่ 2 โหมด แต่ว่าโหมดหนึ่งยังไม่เปิดนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้ แล้วก็ภาพกราฟิก มันจะออกแนว Stickman นะครับเนาะแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมอง ด้านข้างนะครับเนาะเกมแนว Pixel Art แล้วก็มองหาเกมแนว Pixel Art มาใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า RPG Grail of Winduria นะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่จะมีเรื่องราวประมาณว่าในโลกของเราเนี่ยเกิดสิ่งชั่วร้ายนะครับที่จะทำให้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยเกิดการบิดเบี้ยว แล้วเราเนี่ยก็ได้รับเป็นผู้พิทักษ์นะครับก็ในตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมที่เล่นเป็นแบบ Open World หน่อยๆแล้วก็ผสมแนว Turn Based ด้วยนะครับในการต่อสู้เนี่ยก็จะมีการ Turn Based ด้วยนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ไม่กินสเปคเลยเพราะว่ามันจะเป็นแนว Pixel Art เพราะในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองมุมสูงใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวขับเครื่องบินรบแล้วก็มองหาเกมแนวขับเครื่องบินรบเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Air Battle Mission นั่นเองนะครับก็สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยขี่เครื่องบินรบนะครับทำตามภารกิจต่างๆนะครับซึ่งภารกิจภายในเกมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะไปเจออะไรบางทีก็อาจจะไปสู้กับเครื่องบินด้วยกัน บางทีอาจจะไปสู้กับเฮลิคอปเตอร์หรือว่าบางทีเนี่ยจะไป สู้กับเรือก็มีเช่นเดียวกันเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับภายในเกมก็มีเครื่องบินให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายแล้วก็มีการอัปเกรดตัวของเครื่องบินด้วยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยอยู่เหมือนกันนะภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะครับเนาะชื่อว่า Sailor Odyssey นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Survival ที่เราเนี่ยจะได้รับบทบาทเป็นกะลาสีเรือนะครับที่ตกจากเรือแล้วก็มาอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเกาะแห่งนี้นะครับเราเนี่ยก็ต้องเอาชีวิตรอดอยู่ให้ได้ตัวเกมนะครับยังมีการต่อสู้กับพวกผีภูตผีปีศาจโครงกระดูกแล้วก็มีการไล่คาถาหรือว่ามีการหาสมบัติควบคู่กันไปด้วยตัวเกมก็น่าจะมีความน่าเล่นมากๆนะครับเพราะว่าตัวเกมมันจะเป็นระบบ Open World ผสมด้วยคือเราเนี่ยจะไปอะไรไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับเราจะเล่นตามภารกิจก็ได้ตัวเกมยังสามารถเล่น Co-op Multiplayer เล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีกราฟิกออกแนว polygon นะครับแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะโอเคนะครับก็มีบ้างสำหรับ15เกมไม่ใช้เน็ตประจำสัปดาห์นะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากติดตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม